ตัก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 ไปเลยผุปนป้ายรถแล้วก็ชีรุดแหละ <c oughs> <c oughs> อันนี้ก็ uh, บ้านนะเตยพ่อแม่พี่น้องพี่น้นนองว่ะคือคุณน้องเออนั่งเลยนั่งเลยจะตดใส่กันเด้นอนเป็นสองตัวอันนี้คูจิ้มปลานั่งเนาะ ตำรวดเลยลับเกี่ยวเขาคนร้ายลูกแต่บรรน้องเขาคือแม่จะทำงานอยู่ไทยบ่บ้านลังเลย mấy tên lăng như vầy nên nó thơm ua, cả lưới, khèn cả, lời, khèn cả <laughs> เกลืออีโอสอันนี้บ่มงมมมมเข้าเกลืออยู่ในนี่บ่เออมันเป็นมันออกบอ่อกขึ้นน้ำนี่บ่เป็นน้ำเกลือมันมันขึ้นขึ้นอยู่ในไฮนราเลยบ่เออแล้วข้าวมาต้มมันบอกแบบนี้เออเจ้าก็ต้มไข่กันบ่บ่เคยเห็นเลย มาฮกมุกทึ่งอะไรนี่นมันจักงงอะไรดิช่วยวยร้ายเขาไปไยมนัน,มนเนเเาะเ,เขาไปเห็ดงานอย,ยู่ไถเลยเนี่ยเห็นบอกเขาเห็ดเงินปลาไววเจ้ายังเฮียนบ่เจ้าบ่ไดเฮียนเฮ็ดเวียยคอยพอแม่ เอาเมียเราบอกมีแฟนเราบอกแล้วเมียฮะยังไ่เอาเมียยังได้เอาโอ้ยนี่เนาะเนาะเขายังโสดอยู่เด้อันนี้อันนี้ยังโสดเนาะตะปีตะป่ายไปตะม่วนเลยป้า ประมาณเช้าแปด่ีบริข่าวมาบานนะเธ้สิงขนาดเลยหนักหนาดับเลยอ๋อจริงเป็นจริงแล้วเหรอครับเราไม่้ช่ๆๆๆๆๆเออ ใกล้เติบได้หน่เนาะแสดงหน้าเจ้าดีอยู no ่โคู่เลยมันเชื่อมต่อกับดงบ้านนั้นดงบังบ่อบ้านบ่อโอ้โบ่ดูได้อาบ็ดแก่งมาคันมีฟอง้าคอขที่หลาย หวยับหวยแต่หอ้นี่เตาถ่านเทวนีกล้าได้คันเาะ่เดินเทาีย่เนาะขวเปนรจิงองะปลาเขาต้องอต้องได้แก้ก่อนดิอ๋อก นาเพลนอันนี้รถไยซิ่งเนาะน,น,นาเพลนอยู่นี่ตอน,นอันนี้เฮายังประทันหอนเนาะยังห่อนเป่าหมายยังไกลอยู่น,นี่กเราขี่รถไปไปรถเจ้าเสีเหี้ยแล้ว <laughs> โอ้ยยังมีน้ำอยู่ đây แถวนี้มันเป็นนำ้ำคั่มบ่เออเห็ดคือสิลายยนมเห็ดเนาะโอ,อ้ยนี่แบบที่ไล้นี่เขิน่อยก็ได้ข้าแล้ว อันเน้ค่จดไมเจ้าไม่คูจิ้มหรือคููจิ้นปลานังเนาะอันนี้โอยเห็นแต่คืนนี่กัเจ้าดอกไม้ใครจะคอยถือไปให้ท่อนเ้ไปือไปให้ะเ้ เจ้าเจ้าหู้ดีแท่ว่าเขาเกี่ยวเขาพี่น้องกันบอเาห้ยบบอกจะบอกแล้วเป็นในใจจนจอย แซ็บซี่บอกเดี๋ยวจอดจึกเนยเด้อเด้อลูกพ voilà ี่เด้อเด้อเงินเด้อเดี๋ยวเปนคนนีวันนี้ อเอเอจ้างรถมาถึงจา้างคนคนมาตุกสูบได้ไมีแต่รถทางอย่างเดียวว่าคันมีรถแล้วเอาประกันมาเอาขึ้นเนาะ ไปไปทางนี้ก็ได้ได้แบบนี้เนาะแม่มันเป็นรุ่นทางมานันเ,ยเลยนะทางไหน้าน,นจัดชั้นกับลายได้อันนี้ก็ทางเข้าบันทาดเนาะ <S <S ไ,ปไปเด้อไปเกี่ยวเข่าน้ำกันเด้อเกี่ยวได้เอาเลยไปสุด

ต้นเบิ้ลเบาเนีเ่ยกนะ็ล็กไงทั้งด้วยทั้งหน้าก็มีทั้งหลังก็มีบ้าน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 กะเช้าบ้านอู้หต้ตัวโอว้มาทังเก็บเขาละเออติดต่อ ขายทาหนังขายทาหนีโอ้ยเจ้านาป้องตุกป้องบริจือได้ิเหอนเป็นคอนกรีตเมือเออ่เหะาบุญเสียวแม่นะมาขายเือได้หรือ่าด้มาในพ่อขนมขายเสแรงวันนันอันอันนันยังบุท่นได้อไรน่ะ này na lào cái gì sen kiếm nấm non nấm bò, 2 sen hàng mới đây bò.